แล้วเปิดกล้องละมา มัวแต่กินเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับพลอยอีกแล้วนะคะ ในช่อง PK Channel ค่ะ วันนี้นะคะพลอยมาเปิดคลิปคนเดียว คือว่ามันก็เป็นวันปีใหม่อะเนาะสามสิบเอ็ดเออวันที่สามสิบเอ็ดธันวาแล้วทีเนี้ยไนท์อะมันก็ทำงานอยู่เพราะว่าพลอยกับไนท์อะได้โปรเจกต์งานมาใหม่คือว่าเหมือนต้องคุมเด็กอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะน้องๆ และคราวนี้พี่พลอยอะจะมาแกล้งพี่ไนท์พลอยไปอ่านคอมเมนต์อีกแล้วพี่พลอยเห็นว่าอยากให้พี่พลอยอะยั่วยั่วแฟนแต่คือยั่วแฟนอะ เพิ่งถ่ายคลิปไปใส่ชุดยั่วแฟนเราจะมาลองใจแฟนโดยการที่ ไลฟ์สดและจะถอดเสื้อผ้ามัน อืม ดูดิว่ามันจะหวงจะหึงไหมค่อยแบบ ทีละนิดทีละน้อย อยากรู้ไหมว่าปฏิกิริยาพ่อหนุ่มหน้าเดียวของพี่แหมบเนี่ยมันจะเป็นยังไง อ่ามันจะแบบเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหรือว่ายังไงเพราะว่า มันก็นะ เหมือนแมวอ่ะมันอ่ะ หน้าเหมือนแมวหรือหน้าเหมือนไอ้ตังอ่ะเออมันน่ะหน้าเหมือนไอ้ตัง น้องมีตังอ่ะหน้าเดียวกันเลยจะดีใจเวลาพ่อแม่กลับบ้านมาก็ โดนตีก็ เหมือนกันเหมือนกันเลยเดี๋ยวพี่พลอยจะแอบตั้งกล้องไว้ตรงนี้อันหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะแกล้งไลฟ์สดมุมนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆแบบ อะไรนะคะอะไรนะคะคอมเมนต์อะไรนะคะอยากให้ถอดเหรอคะได้ค่ะค่อยๆถอดจะดีเหรออะไรอย่างเงี้ยค่อยๆทีละนิดทีละนิดทีละนิด ไปชมคลิปกันเลย โห คือมันเล่นง่ายมากอะ มีเกมให้เลือกเล่นก็เยอะชอบจริงๆเลยเลือกไม่ถูกงงอะดิทุกคนว่าพลอยกำลังทำอะไรอยู่เล่นเกมยังไงให้ได้เงินนะคะต้องที่นี่เลย ดับเบิลยู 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 ยู เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะตามกันมาเยอะเลยนะพลอยบอกเลยนะคะว่าเขามีเกมให้เลือกเล่นมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นยิงปลาสล็อตนะคะบาคาร่าเสือมังกรหรือว่าจะเป็นรูเล็ตนะคะใครถนัดอะไรนะคะมีให้เลือกสรรหมดเลยและที่สำคัญนะคะเว็บนี้การเงินมั่นคงแล้วก็บอกเลยว่ามีหนุ่มๆมีสาวๆด้วยเขามาทำอะไรอยากรู้ไหม แอดเลยค่ะแอดมิดด้าม เอ็ม ไอ ดี ดี เอ เอ็ม ใส่แอดนำหน้าด้วยนะคะบอกเลยว่าใครอยากดูหนุ่มๆก็หล่อๆบึกๆแล้วก็สาวๆนะคะมีแต่สวยๆอึมๆบึ้มๆทั้งนั้นเลยอยากรู้ว่าเขามาทำอะไรแอดกันไปเยอะๆเลยนะคะใส่แอดนำหน้าด้วยแอดมิดด้ามนะคะแล้วที่สำคัญนะที่นี่นะคะศูนย์รวมสาวสวยความเซ็กซี่หนุ่มหล่อความแบบอึดทนอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้เขามาทำอะไรทุกคนต้องรีบแอดนะคะส่วน ดับเบิลยู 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 ก็ เล่นก็ปังค่ะ เล่นที่นี่ก็รวยก็ปังนะคะ ฝากขั้นต่ำได้ แล้วที่สำคัญก็ยังมีพี่แอดมินนะคะ ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย แอดมิดดามนะคะ ใส่แอดด้วย เอ็ม ไอ ดี ดี เอ เอ็ม แอดมิดดามค่ะ ไปชมคลิปกันต่อเลย เดี๋ยวพี่พลอยจะกดไลฟ์สดไว้ก่อน
Okay.
เดี๋ยวพลอยจะแอบตั้งกล้องไว้ตรงนี้ตัวหนึ่งนะคะ มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะมานั่งแบบไลฟ์สด อยากให้ทุกคนแบบว่า คอมเมนต์มาว่าอยากให้พลอยแบบแต่งตัวแบบไหนยั่วๆอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอยากแบบให้พลอยใส่ชุดอะไร คอมเมนต์มารัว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 เลยนะคะ
Five minutes later.
จิบน้ำให้หน่อยดิ
น้ำ ทำไมอ่ะ
อยู่น้ำเหรอ <laughs> อะไรนะคะ อ๋อ เมื่อกี้เหรอ เพื่อน น้องค่ะน้อง
เพื่อนอะไร
ไลฟ์สดอยู่ ขึ้นมาโดนใช้เลยจ้า ขึ้นปุ๊บโดนปั๊บ ทุกคน แต่อีนี่มันหน้าเดียวมากเลยนะ กินเลแบบติดฟังติดเหงือกหมดเลย กินทั้งฟังกินทั้งเหงือกกินทั้งเหงือกกินทั้งงัน กินเลติดเหงือกติดงัน กินทั้งงันกินทั้งเหงือกกินทั้งเหงือกกินทั้งงัน ปวดหัวไหมหาเด็กอะ
ปวดหัวเลยงานเยอะไลฟ์สดอะไรเนี่ย
ไลฟ์สดใน TikTok อย่าไป เข้ามาทำไม คนข้างหลังใครเหรอครับ เด็กวีของพี่ค่ะ ก็บอกให้กลับตั้งแต่เมื่อวานแล้ว พอเสร็จงานแล้วก็ไม่กลับ เซ็งอะ จ้างมาแปดร้อย ทำเหมือนแปดล้านอะ อะไรนะ ให้พี่เต้นหน่อย เต้นทิปเหรอ แบบ เต้นทิปเหรอ
เล่นอะไรวะ
น้องบอกเต้นหน่อย อยากให้เปลี่ยนเป็นชุดคอสเพลย์ ชุดอะไรดีกว่า ชุดอะไรดีกว่า ฮะ
ใครใครมันขอวะ
ฮะ
ใครมันขอ
เขาบอกว่าเปลี่ยนเป็นชุดคอสเพลย์พยาบาล ตอนแรกอะแต่นี่บอกว่าพยาบาลมัน ชุดพยาบาลเราไม่โป๊อะ ชุดพยาบาลเราไม่เซ็กซี่อะไรเงี้ย งั้นถอดเสื้อก็ได้ เฮ้อ ถอดเสื้อให้ดูหน่อย อยากรู้ว่านมกี่ซีซี ซีซี นมเล็ก ดึงเสื้อต่ำๆหน่อย อะ ต่ำพอยัง ตอบพอยัง
เฮ้ย จะดึงทำไมเล่า
เขาจะดูนม เขาจะถามว่าทำมากี่ซีซี
เขาดูทำบ้าอะไรเล่า
เขาจะพาแฟนไปทำ นมหรือตูดเด็ก อะไรนะ ปวดสายลงข้างหนึ่งเหรอ เหรอ ปวดอีกข้างหนึ่ง
เกินไปเกินไป เกินไป
อะไรนะถอดกางเกงใส่กางเกงในสีอะไรอุ๊ยถ้าจะบอกว่า วันนี้ลืมใส่ ก็ถอดไปเลยสิครับก็ถอดไปเลยสิครับ
เฮ้ย
อะไร
ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร
ไลฟ์สดอะไรเนี่ย
ไลฟ์สดเล่น
หน้าอกเหรอ
อะไรนะ หันหลังหน่อย ระวัง
มาทงมาถอดอะไรเนี่ย
อะไรนะ อ๋อ เขาบอกว่าเขาอะ เห็นเราขายของขนมไม่นั่นอะพวกขนมวิปครีมอะเขาจะซื้อห้าร้อย
อืม
เออให้ถอดเสื้อ จัดไปจ้าจัดไปจ้า
จะบ้าเหรอจะบ้าเหรอ อะไรเนี่ย
ก็เขาจะซื้อขนม
ซื้อขนมห้าร้อยต้องถอดเสื้อเขาดู บ้าปะเนี่ย บ้าปะเนี่ยมึงปิดคลิปเลยมึงปิดไลฟ์สดมึงปิดเลย
เฮ้ยอย่าน้องๆเขาก็สนุกสนุก
สนุกบ้าอะไรมาถอดเสื้อผ้า
ไม่ได้ถอดเสื้อผ้าถอดเสื้ออย่างเดียว
ปิด
ปิด
ปิด ปิดไอ้ส้นตีนบ้าปะเนี่ย
ปิดอันนี้เหรอ
เออ มึงไลฟ์สดบ้าถอดเสื้อผ้าเนี่ย อย่าอะไรเนี่ย เฮ้ย
ปิดอันนี้แล้ว งั้นปิดอันนี้ให้ด้วยงั้นปิดอันนี้ให้ด้วย งั้นปิดอันนั้นให้ด้วย
แกล้งอีกแล้วเหรอ
เร็ว
แกล้งอีกแล้วเหรอ
เร็วเร็วงั้นปิดอันนั้นให้ด้วย
แกล้งอีกแล้วเหรอ
เร็วเร็ว ดูดู
<laughs>
ดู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 
เอานี้อีกตัวหนึ่งอ่ะ
ลืมดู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 
อะไรของมึงเนี่ยโอ้
เอา
อัดวิดีโออะไรเนี่ย
เฮ้ยทำไมรอบนี้มันสีหน้าออกอะครับน้องๆทำไมรอบนี้สีหหน้าออกอ่ะ
อุ้ย ทับขา
ปกติจะแบบ
ทำงานอยู่ไหมล่ะทำอะไรเนี่ย
คันคัน
ทำอะไรเนี่ย
คันปิดคลิปเร็วๆ
ปิดคลิปอะไรวะ
<laughs> วันนี้ก็แผนการสำเร็จนะคะน้องๆ พี่ไนท์นะคะแบบสีหน้ามันออกนะ ปกติมัน สีหน้าไม่ออกมันจะ หน้าเหมือนไอ้ตัง น้องๆบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นตัง นี่ค่ะ ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง
โอ้
ให้เป็นกำลังใจของพี่พลอยด้วยนะ คือใครอยากได้แบบเขาเรียกอะไรนะคอนเทนต์อะไรอะคอมเมนต์เลยนะคะ พี่พลอยอะอ่านทุกคอมเมนต์เลย ใครอยาก รอขี้เรี่ยราดก็ มีอีกเยอะ มีอีกเยอะ แต่ทุกวันนี้นะคะ ขี้รอบบ้านแล้วนะคะ จะเอาเป็นยังไงดีนะ ขี้ใส่ปากพี่ไนท์ดีไหม
เกินไป เกินไป ทำงานอยู่เกินไป
เดี๋ยวปิดคลิปก่อน ปิดคลิป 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 อื้อ
โอ้ยเลยปิดคลิปเลย
อื้อ เร็วเร็วปิด ปิดคลิปดิ
เออปิดเออปิดคลิปปิดแม่งอัดคลิปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ปิด
พูดพูดแล้ว แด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 
พอแล้ว
แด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 